สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการยาตีมทีวีทุกท่านครับวันนี้ยาตีมคัดสรรเรานั้นนำท่านผู้ชมเข้ามาที่สมาคมฮาฟิศกุรอานแห่งประเทศไทยบ้านรักกุรอานนะครับ เป็นสถานที่ที่จะได้บ่มเพาะเยาวชนให้เขาเป็นผู้ที่ เรียนรู้อัลกุรอานและก็ท่องจำนะฮะ ดังวจนะจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านก็คือผู้ที่เรียนอัลกุรอานและผู้ที่สอนอัลกุรอาน วันนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญนะที่จะได้ ทำความรู้จัก กับสมาคมฮาฟิศกุรอานแห่งประเทศไทยและโรงเรียนบ้านรักกุรอาน ที่นี่มีผู้บริหารที่เข้มแข็งและคร่ำหวอดอยู่ในวงการท่องจำกุรอาน ทางด้านการศึกษา ท่านอาจารย์ดอกเตอร์อับดุลฮามิดดาราฉายแล้วก็ได้ผู้สนับสนุนในกลุ่มองค์กรที่เป็นผู้เสียสละ ได้วะกัฟที่ดินแห่งนี้ผืนดินแห่งนี้ให้เป็นผืนดินที่มีบารอกะห์มีความจำเริญกับการที่ได้ เด็กๆเยาวชนเนี่ยมาท่องจำ กุรอานมาประกอบอามานความดีกันในผืนดินแห่งนี้ขอดุอาให้กับผู้ที่ เป็นผู้ที่เสียสละ วะกัฟที่ดินเนี่ย ในการเป็น สร้างอาคารหลังนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของการท่องจำกุรอานและสมาคมฮาฟิศกุรอานจะได้เป็นสื่อกลางในการประสานองค์กร แล้วก็ พัฒนาเยาวชนของเราให้ทัดเทียมกับ นานาชาติได้ ไปฟังกันครับว่าเขามีแนวคิดอย่างไรในการบริหารจัดการสมาคมฮาฟิศกุรอานและโรงเรียนบ้านรักกุรอาน ไปติดตามรับชมกันครับ
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
ท่านผู้ชมครับ เอ่, เราเข้ามาที่ บ้านของ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านรักกุรอานนะครับ ท่านอาจารย์ฤทธิ์เกตเลขานะเป็นบ้านที่มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮ์ให้สภาพแวดล้อมตั้งแต่สวนเข้ามาจนกระทั่งภายในบ้าน นะฮะ ถือได้ว่า เอ่อเป็นบ้านที่สวยงามแล้วก็เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับที่จะได้ เป็นเบื้องหลังของสมาคมฮาฟิซกุรอาน พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ยืนยันว่าบุคคลที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านก็คือ ผู้ที่เรียนและก็สอน อัลกุรอาน วันนี้ ถือเป็นโอกาสดีที่รายการยะตีมคัดสรรเนี่ย ได้ มาทำ รายการกับสมาคมฮาฟิซกุรอานประเทศไทย เพื่อที่จะได้สื่อ ให้กับสังคมมุสลิมเราทั่วประเทศและก็ดินแดนที่ห่างไกลได้ทราบว่า มีการจัดตั้งสมาคมฮาฟิซกุรอานแล้วในประเทศไทยเราอย่างเป็นทางการ จดทะเบียนอย่างถูกต้อง วันนี้จะได้พูดคุยกันในวัตถุประสงค์หลักๆนะฮะของการจัดตั้งสมาคมฮาฟิซกุรอาน รวมไปถึง โรงเรียนบ้านรักกุรอานด้วยครับ วันนี้แนะนำให้ท่านผู้ชมได้พบกับท่านนายกสมาคมฮาฟิซกุรอานประเทศไทย อาจารย์อับดุลฮามิดดาราฉายครับ
ครับบิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์ครับ
ครับอีกท่านหนึ่งฮะท่านเป็น อุปนายกสมาคมฮาฟิซกุรอานประเทศไทยพร้อมทั้ง ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการบ้านรักกุรอานอาจารย์เรืองฤทธิ์เกตเลขาครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ท่านผู้ชมครับเรา ในนามสมาคมฮาฟิซกุรอานประเทศไทยได้ได้มีผู้นำที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ ท่านได้ เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านตัจวีดหรือในด้านการท่องจำกุรอานในขณะเดียวกันท่านก็ยังรับตำแหน่ง ในการสอนใน อิสลามวิทยาลัยด้วย คงจะได้คุยกันในรายละเอียดนะครับท่าน อาจารย์ดอกเตอร์อับดุลฮามิดดาราฉายครับวัตถุประสงค์หลักๆของการจัดตั้งสมาคมฮาฟิซกุรอานเนี่ย ความเป็นมาอย่างไรแล้วมีผลดีอย่างไรกับการจัดตั้งสมาคมนี้ครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ตุรชีตนะครับ ก็คือว่า <clears throat> พี่น้องผู้ชมที่ อยู่ในประเทศไทยนะ
ครับ
กับการจัดตั้งสมาคมฮาฟิซอัลกุรอานเนี่ย ถ้าถามว่ามีความจำเป็นไหม เราในอดีตก็อาจจะบอกว่า ก็ทำกันโดยที่ไม่ต้องมีสมาคมก็ได้
ครับ
แล้วก็เราก็จัดทดสอบในนามของชมรมบ้างของสมาคมกรุงเทพอะไรประมาณเนี้ย แต่ตอนหลังเราไป สู่ระบบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บอกว่าถ้าใช้ชื่อชมรม แล้วก็มาใช้ภาษาอาหรับว่ายามาอียะเนี่ยมันไม่ตรงกันนั่นเรื่องหนึ่งแหละ
ครับ อืม
แต่เวลาที่มีโอกาสเดินทางไปที่ประเทศคูเวต
อืม
กับการทดสอบระดับทดสอบท่องจำนานาชาติ
ครับ
ก็ครั้งแรกไปแล้วเราไปในนามของโรงเรียนที่แชคกามินได้นำเสนอเราไปนะครับเราก็ถูกตอบรับไปร่วมงานไปนำเสนอการเรียนการสอนกุรอานในประเทศไทย
อืม
แต่ไปครั้งนั้นน่ะได้ไปพบกับผู้รู้ทางด้านกุรอาน ไม่ว่าจะเป็นจากมอริเตเนียจากแอลจีเรียนะครับจากบังกลาเทศปากี เรา เห็นว่าเขามีชมรมเอ้ยเขามีสมาคมฮาฟิซกุรอาน
ครับ
แล้วก็บางที่ใช้คำว่ากระทรวงเลย
อืม
อืม
ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นมุสลิมเป็นผู้นำเนี่ย
อืม ครับ
แต่เวลากลับมาของเราเราก็บอกว่าเรามีสมาคมเหมือนกันแต่เป็นสมาคมกอรี
อืม
ซึ่งมีอยู่แล้วในในประเทศไทย เราก็แนะนำเขาแบบนั้นบอกว่าเรามีอยู่แล้วแต่คำที่ได้รับตอบกลับมาเขาบอกว่า กุรเราะกับฮุฟฟาสมันคนละคน
อืม ครับ
อืม
กุรเราะก็คือเป็นพหูพจน์ของคำว่ากอริ
อืม
ฮุฟฟาสก็คือเป็นพหูพจน์ของคำว่าฮาฟิส ฉะนั้นถ้าสมาคมกอรีมันไม่หมายถึงฮาฟิส
ครับ
ควรจะไปจัดตั้งสมาคมฮาฟิส
อืม
ก็ได้รับเนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือได้รับคำแนะนำ แล้วก็กลับมาเล่าสู่กับผู้ใหญ่แล้วก็มีการปรึกษากันจนกระทั่ง ผู้กองฟารุกนะครับต้องยกยอดความดีให้ท่านเลย
ครับ
งั้นจดเลยทำเลย
อืม
ท่านก็เก่งในเรื่องของเอกสารต้องยอมรับว่าประเทศไทยเรามุสลิมเนี่ยอ่อนแอเรื่องของเอกสาร
ครับ
ถ้าไม่ผ่านระบบราชการ
อืม
ไม่ผ่านระบบของการอยู่ในบริษัทนะ
ครับ
พวกเราจะเขียนไม่เป็นคือเรื่องโครงการกับเอกสาร ดังนั้นก็ผู้กองก็ได้ทำกับการเดินหน้าไปจดทะเบียนที่เขตของสามวา ครั้งแรกจดเราได้แค่คำว่าสมาคมฮาฟิซกุรอาน
ครับ
ไม่มีคำว่าแห่ง เพราะว่าระเบียบใหม่ก็คือทุกสมาคมจะไม่ให้คำว่าแห่งประเทศไทย แต่มีวงเล็บไว้ว่านอกจากคุณจะต้องมีผลงานอย่างน้อยสองปีเนี่ยค่อยมาขอคำว่าแห่งประเทศไทย
ครับ
เราจดเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วเราก็เพิ่งจะได้รับคำว่าแห่งประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วนะครับก็สมาคมชื่อเต็มๆของเราตอนนี้ก็คือสมาคมฮาฟิซอัลกุรอานแห่งประเทศไทย
อืม
นะครับจดถูกต้องแล้วก็ได้มีโลโก้มีที่ตั้งของสำนักงานเรียบร้อยอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ ท่านผู้ชมครับเห็นถึงความสำคัญของการจัดตั้งสมาคม ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียว ในระดับนานาชาติเนี่ยเขาต้องการความมั่นใจนะแล้วก็มาตรฐานของสมาคมฮะฟิซกุรอาน นอกจากการจัดตั้งสมาคมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ได้ต่อท้ายด้วยแห่งประเทศไทยด้วยแล้วนะครับนั่นหมายความว่ามีมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับกับการทำงานในเนื้อ
ครับ ถ้า ถ้าย้อนไปนิดนึง
ครับเชิญฮะ
วันที่เพิ่มคำว่าแห่งประเทศไทยเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ต้องขอบคุณพี่เขามากๆเลยเขาเขาโทรมาก็บอกว่า คุณมิตรใช่ไหมบอกใช่ครับเอ่อสมาคมจะเพิ่มคำว่าแห่งประเทศไทยใช่ไหมบอกใช่ครับ เขาถามคำหนึ่งผมตกใจมาก
ครับ
มีอะไรที่สามารถจะมายืนยันว่าจะได้คำว่าแห่งประเทศไทย
อืมฮะ
อืม
อ่า ก็
คือไม่ใช่อยู่ๆใครพาไปหรือไปฝากอะไรแล้วจะทำได้นะ
ครับ อืมครับ
ก็มีผู้ใหญ่แหละก็เขาช่วยว่าโอเคนะเดี๋ยวสมาคมนี้จะมาขอจดเขาถามมีอะไร
อืม
ที่จะมาโชว์ว่าเป็นผลงาน
อ่าครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ต่อเลยว่า <clears throat> เราส่งเด็กไปได้รางวัลชนะเลิศที่โตรอนโตแคนาดา
อันนี้ผลงานเลย
เรามีส่งไป
อืม
โตโตรอนโตนี่ฮุเซน
ที่ แคนาดาฮุเซน
ฮุเซนสามเมาะนะฮะ
เราส่งไปทดสอบที่นครมักกะฮ์ซาอุดิอาระเบียได้ที่สอง
ครับ
มูอาสเมเราะ
มูอาสนะฮะครับ
เราส่งไปทดสอบระดับโรงเรียนมหาลัยที่จาการ์ตา ที่โรงเรียนดารุณนะยะห์จัดทดสอบเราก็ได้ที่สี่กับที่ห้าก็อับดุลฮากิมมั่นคงกับ
ครับ อืม
อาหมัดซามะ
ครับ
ก็ บังเอิญโชคดีอัลฮัมดุลิลละห์โทรศัพท์ผมเนี่ยผมจะเก็บรูปเก็บรูปไว้
อืมอืม
แล้วก็ทำเป็นเหมือนโปรไฟล์
ครับ
แล้วก็ไปส่งเขาก็บอก อ๋อวันไปส่ง พี่เขาก็พูดคำว่า อ๋อถ้าอย่างนี้โอเค น่าจะไม่มีปัญหานึกว่าไม่มีอะไรเลยแล้วอยู่ๆจะมาขอคำว่าแห่งประเทศไทย
อ๋อครับครับ ก็แสดงว่า สมาคมฟิกกุรอานเนี่ยหลังจากที่จัดตั้งแล้วเนี่ยก็ทำการทดสอบ
ครับ
แล้วก็จัดส่งไปทดสอบนานาชาติด้วย
ครับ
ถึงได้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์
นะ อาจารย์ฮะเข้าไปถึงวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสมาคมนะฮะคงไม่ใช่เพื่อที่จะ แสดงรูปอย่างเดียวแต่ว่าเนื้อหาสาระหลักๆของ เนื้องานของสมาคมจริงๆเนี่ยเราจะตั้งเพื่ออะไร
ก็ช่วงที่ไปอยู่คูเวตเนี่ยอยู่ประมาณสองสัปดาห์ไปมาสองครั้งสองปีติด
ครับ
เวลาปีแรกไปก็ได้ไปเยี่ยมไปดู บูธของแต่ละสมาคมแต่ละประเทศ เวลาเราไปเห็นปุ๊บเราก็ไปดูเขาวัตถุประสงค์ของทุกประเทศเนี่ยเพื่ออะไร
ครับอืม
เราก็มานั่งรอรอรอเขียนเขียนจากภาษาอาหรับแล้วแปลเป็นไทย
อืม
แล้วก็เก็บไว้ปีที่สองที่บอกว่าเราไปในนามสมาคมแล้วพอกลับมาเราก็เริ่มจด
ครับ
ทุกประเทศจะคล้ายกันเราก็ลอกจากเขาก็ประมาณหกข้อข้อหนึ่งก็คือเพื่อส่งเสริม
อืมครับ
ฉะนั้นในเรื่องของการ อ่านแล้วก็ท่องอัลกุรอานเราไม่ได้เน้นท่องอย่างเดียวแต่เราเน้นสำหรับการอ่านด้วยสองก็คือสร้างเครือข่าย
ครับ ฮะ
เพราะว่าโรงเรียน เราจะอยู่โรงเดียวไม่ได้สมาคมจะทำงานอย่างสมาคม
อืม
องค์กรเดียวก็ไม่ได้ฉะนั้นเราก็ใช้คำว่าสมาคมเราจะเป็นสื่อกลาง
ครับ
กับการที่จะไปดูแลเช่นเราได้บอกว่าถ้าต่อไปอนาคตเรามีเอ่อเงินพอสมควรหรือมีคนมาสนับสนุนเนี่ย เช่นเราอาจจะไปดูแลโรงเรียนที่ยากจนเราอาจจะเอากุรอานไปแจกอันนั้นคือเรื่องวัตถุแต่ถ้าหากว่าเรื่องของความรู้เราจะมีการจัดสัมมนาถ้าอาคารเราเสร็จให้กับครูที่สอนกุรอานให้กับครูฮาฟิซที่จะรู้ระบบของการทดสอบ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็แม้กระทั่งเด็กที่จะไปทดสอบต่างประเทศอันนี้คือองค์กรสมาคมเราที่ตั้งและที่สำคัญเราจะไม่ฝักใฝ่เรื่องการเมือง
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราจะนำสิ่งที่อยู่ในประเทศไทยที่บอกว่า เรามีกี่โรงเรียนจำนวน โรงเรียนฮาฟิซมีกี่ระบบแล้วก็สอนยังไงท่องยังไงแล้วเราจะพัฒนาไปพร้อมๆกันเป้าหมายคือไม่ให้เด็กฮาฟิซถูกทิ้งกลาง กลางขัน
อืม ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งเป็นสมาคมขึ้นมา
ท่านผู้ชมฮะเป้าหมายนี้ชัดเจนนะ หลักๆเนี่ยสมาคมจะเป็น สื่อกลางสื่อกลางเพื่อประสานกลุ่มองค์กรสถาบันการศึกษาต่างๆนะฮะเพื่อให้ได้มีการจัดตั้งทดสอบแล้วก็เพื่อพัฒนาเยาวชนตรงนี้สำคัญมากฮะเพราะตอนนี้เนี่ย
ครับ
ผู้ที่ทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือองค์กรใครพี่น้องส่วนหนึ่งก็ทำกันไปนะฮะยังไม่มีตัวกลางที่จะเชื่อมโยงแล้วก็ทำให้เกิด ระบบ คือการพัฒนาระบบนั่นเอง
ครับ
นะครับ คงจะให้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านรักกุรอานนะครับท่านอาจารย์เรืองฤทธิ์เกตเลขานะฮะอาจารย์ฮะทำไมต้องมีโรงเรียนบ้านรักกุรอานด้วยนะ
ก็ ที่มาที่ไปผมก็คือว่าเจตนารมณ์ที่เรามีโรงเรียนก็คือ ผมจะ เอ่ยถึงบรรพบุรุษของ เป็นเป็นโต๊ะกีเป็นย่อเป็นย่อของเออเป็นเป็นโต๊ะกีของย่อผมนะ
ครับ ครับ
อันนี้เจ้าของที่ดิน นะฮะแล้วก็โต๊ะโต๊ะแม่
อืม ครับ
กีรนเกเลขาเป็นโต๊ะกีนะแล้วโต๊ะแม่เนี่ย
ครับ
เกเลขาท่านก็ มีที่ดินของสามวานี่เดิมๆผมก็เจตนารมณ์ว่าผมก็อยากให้ท่านเนี่ยได้รับเนี่ยมาได้รับความจำเริญจากที่ท่านเป็นเจ้าของที่ดินแท้ๆ
ฮะ ครับ
นะโดยตกมาถึงผมผมก็เลยสานต่อเจตนาตรงนี้ตรงนี้นะครับทีนี้จุดมุ่งหมายเนี่ย ผมก็จากประสบการณ์ผมเองนะฮะ ผมตั้งแต่เด็กเนี่ยผมเรียนกุรอานแล้ว ครูที่สอนกุรอานเนี่ยเขาเขาไม่เข้มเรื่องตัจวิด
อืม
นะฮะยุคนั้นอ่ะเพราะรุ่นผมเนี่ยถ้าเป็นเป็นรุ่นผมนะทุกทุกคนบางคนอ่านกุรอานไม่เป็น
ครับ
นะฮะแล้วก็ ส่วนบางคนนี่อ่านกุรอานไม่ออกเพราะเขาเรียนภาษามันไงเรียนไม่ได้เรียนศาสนาไม่เรียน
อืม
พื้นฐานฟัรดูอีนบางคนหลายคนนะฮะ รู้จักที่ว่าเราจัดอบรมนักศึกษาผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
เห็นได้ชัดเลยตอบรับดีมาก
อืม
ฉะนั้นเจตนาเจตนารมณ์ตรงนี้ผมก็เลยเนียนว่าเฮ้ยกุรอานเนี่ยผม ผมก็คือว่าอยากให้เป็นสามข้อที่มันชัดเจนก็คือว่าหนึ่ง คือเป็นมุสลิมต้องอ่านกุรอานได้ถูกต้อง
ครับ
นะฮะแล้วก็สองคือเอ่อ ถูกต้องคือตัจวิดนะฮะแล้วก็สามก็คือว่าท่องจำด้วย
อืม
นะไปเป็นโฟกัสที่ท่องจำก็คือ ที่มาที่ไปก็คืออนาคตที่เป็นสมาคมก็เป็นสมาคมแล้วทีนี้โรงเรียนกุรอานก็มีหลายท่านกรรมการเราเนี่ยแย้ง
ครับ
เออทำไมทำไมไม่ชื่อมุฮัมมัดทำไมไม่ชื่อโน่นนี้ผมบอกอัลลอฮ์รู้แล้ว
อืม
เราเรามีเจตนารมณ์เราเนียนแล้ว นะให้โตกีตะวังให้บรรพบุรุษที่เขาเป็นที่แท้ๆ
ครับ อืม
ก็คือว่า เป็นโรงเรียนกุรอานเนี่ยเป็นบ้านรักกุรอานมันเป็นชื่อของ โรงเรียนที่รักษากุรอาน
ครับ
อันนี้มันก็ความหมายมันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
นะฮะแล้วก็นี้ ต่อยอดข้อที่สามก็คือเป็นฮาฟิซคำว่าฮาฟิซนี่ก็เราเจตนารมณ์ก็คือเหมือน นายกที่ท่านได้ คำวอดในการทดสอบ ไม่ว่าภาคใต้ภาคเหนือภาคอะไรผมก็ไปกับนายก
ครับ
ผมก็ได้เข้าใจเรื่องการทดสอบฮาฟิซก่อนนี้เราไม่เคยได้ไปนะไม่เคยได้รู้เรื่องการทดสอบ
อืม ครับ
เนี่ยพอได้เห็นการทดสอบ อะไรก็เริ่มอัลฮัมดุลิลละห์
อืม
เรามาถูกทางแล้วก็ทำถูกทางแล้ว คือคำคำว่าสมาคมเนี่ยมันไม่ใช่สมาคมฮาฟิซกุรอานอย่างเดียวนะฮะตอนที่ผมทำวิชาชีพอาชีพที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีสมาคม
ครับ
ผมก็เป็นกรรมการสมาคม
อืม
ดังนั้นคำคำว่าสมาคมเนี่ยมันก็จะต้องทำงานเชื่อมโยง เหมือนกับนายกที่บอกว่าเป็นเครือข่าย
ครับ
อันเนี้ยถูกต้องแล้วเราต้องเชื่อมโยง ทั่วประเทศเพราะฉะนั้น ผมมาย้อนกลับมาเมื่อยี่สิบปีให้หลังนะ บริษัทเข้าใจไหม เราไปเมกะไปฮัจญ์เนี่ยเราไปแลกตังค์ที่ธนาคารนะ
ครับ
เขาก็บอกว่าเราเป็นมาเลอินโดนะเราเขาบอกเขาเขาเขามองหน้าเรานะ ไม่ใช่คนไทยเขาไม่รู้จักประเทศไทยนะ
ครับ
ยี่สิบปีให้หลัง นะฮะเขาบอกอินโดบ้างมาเลบ้างอะไร แต่เขารู้ประเทศไทยคือพัทยา
อืม
เนี่ย คนตะวันออกเป็นแบบนี้ฉะนั้นตอนเนี้ยผมว่า หนึ่งใน ประเทศไทยของประเทศไทยที่เรามีกุรอานและเป็นเชิดหน้าชูตาก็คือว่าไปทดสอบต่างประเทศแล้วก็ได้แชมป์มาได้อะไรมา
ครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์เป็นสมาคมที่สมบูรณ์นะฮะ
มาชาอัลลอฮ์นะฮะท่านผู้ชม
ครับ
เอ่อเห็นภาพนะครับว่าสมาคม
ครับ
ฮาฟิซกุรอานเนี่ยเริ่มจากเนี่ยโตกิรนเกตเลขานะ
ใช่
นี่ผมจำจำได้เลยนะ
ครับ
ด้วยกับสำนึก เอ่อรักปู่ย่าตายายต้องการให้ภาคผลหรือผลบุญเนี่ยไหลไปสู่
ครับ เจ้าของที่เจ้าของที่
เจ้าของที่นะปู่ย่าตายายเนี่ย
ครับ ครับ
ในในกระบวนการการสร้างความดีด้วยกับ
อย่างเดิม
ผลบุญจากการ ไหลรินจากกุรอานเนี่ย
ครับ
นะไปสู่ บุคคลที่ได้เสียสละ
ครับ
นะเป็นสำนึกที่อัลฮัมดุลิลละห์นะต้องขอบคุณอาจารย์นฤทธิ์แล้วก็ครอบครัวของท่านในครอบครัวเกตเลขาที่ได้ สร้างคุณประโยชน์คุณูปการให้กับ สังคมมุสลิมเรานะครับกลับมาที่อาจารย์นฤทธิ์ฮะ กระบวนการตัรบียะห์กระบวนการขัดเกลาเยาวชนกระบวนการให้ความรู้ ในการ ท่องจำเนี่ย เรามีวิธีการจัดการบริหารจัดการอย่างไรอาจารย์
ถ้าถามว่าผมเนี่ยจบสายฮาฟิซไหม ผมว่าไม่ได้จบฮาฟิซ
ครับ
แต่ว่าเจตนารมณ์ของของพ่อก็คือย่อเนี่ยอยากให้ผมไปเรียนฮาฟิซตั้งแต่ตอนผมจบป หก ที่โกลกซึ่งตอนนั้นโรงเรียนฮาฟิซน่าจะมีที่โกลก
ครับ
บบแมนะ
วบแม่ฮะ
อืม
ที่ดังที่สุดตอนนั้น
ครับ ครับ
ก็จะไปกับหลานลูกพี่ชายคนโตพี่ชายคนโตผมรุ่นเดียวอาจารย์
อ๋อครับ
อืม
ก็เรียนด้วยกันลูกนะ
ปีเดียวกัน
อืมครับ
เสร็จแล้ว ไม่รู้จักใครเลย พูดมาลายูก็ไม่ได้ไม่มีญาติ
อืม
พี่ชายเขาก็ทักว่าเราจะไปยังไงก็เลยจึงไม่ได้ไป แต่มันก็คือฝันของของพ่อที่อยากให้เรียนฮาฟิซ
อืม
แต่ด้วยกับระบบของการเรียนกุรอานแล้วไปเรียนต่างประเทศเนี่ย ในปริญญาตรีก็มีท่องกุรอาน
ครับ
ครับ
เราก็จึงบอกว่าเราได้ ได้ทักษะและได้ประสบการณ์ว่าท่องกุรอาน มันก็ไม่ได้อยู่ที่อายุน้อย
อืม
ความจำอาจจะต่างกันแต่ว่าท่องได้ทุกวัย
ครับ
แล้วก็หลังจากที่ได้โตมาแล้วมีลูกเนี่ย ก็เริ่มกับการที่ฝันเหมือนกันว่าเราต้องส่งลูกเราเป็นฮาฟิซ ก็ส่งลูกไปเรียนตั้งแต่มอริเตเนียไปอินโดนีเซียซึ่งคนไทยไม่มีที่มอริเตเนียแต่ผมชอบมากประเทศมอริเตเนีย
อืม ครับ
เรื่องท่องกุรอาน
อืม
ครับ
เพราะเด็กที่นั่นจะเรียนอะไรก็คือคุณต้องท่องกุรอานก่อน
อืม
อืมครับ
เพราะว่าถ้าท่องกุรอานเสร็จปุ๊บต่อไปทุกวิชามันจะอยู่ในกุรอานหมด
ครับ
ครับ
อันนั้นผู้ใหญ่เขาวางไว้อย่างนั้นส่งไปเรียนอินโดหลักสูตรหกเดือนจบสามสิบยุส
อืม
อืม
อันนี้คือที่มาของมันนะ
ครับ
ครับ
เอาจากของเราก่อนผมยังบอกว่าผมลองกับลูกผมดีกว่า
ครับ
ส่งลูกไปมอริเตเนีย อันที่นั่นเด็กตัวเล็กๆก็ท่องจำแล้วเป็นประเทศที่แบบมัสยิดละหมาดไม่ต้องเปิดไฟ
อืม
อืม
แล้วคนที่เป็นอิหมัมหลังซุบฮีมีสอนหนังสือไม่เปิดไฟไม่มีหนังสือไม่มีแท็บเล็ตอ่ะ
ครับ
เราก็ต้องหาที่ไปที่มาออกประเทศเขาท่องกุรอานตั้งแต่เล็กแล้วต้องท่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 อง
ครับ
เวลาสอนหนังสือมันไม่ทุกอย่างอยู่ในหัวหมดไง
อืม
เราก็เลยบอกว่านี่ประเทศนี้ท่องอย่างเดียว
อืม
แล้วสุดยอดกวีก็คืออยู่ที่ประเทศนี้แหละ
โอ้มอริตาเนียครับ
ภาษาอาหรับนะมอริเตเนีย
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
อืม
เวลามาอินโดนีเซียหกเดือนสามสิบยุส ผมก็ไปหาเสาะหาว่าที่ไหนท่องกุรอานยังไงไปเจออินโดนีเซียหกเดือนสามสิบยุสดรดีดีเป็นผู้บริหาร
อืม
ก็เอาไปดูส่งลูกไปอีก
ครับ
ลูกก็บอกว่า เครียด
เครียด
เพราะมันต้องท่องวันละสามใบหกหน้า
เครียดนะ อ๋อครับอืม
อืม
แต่ที่มันแตกต่างก็คือเขารับเด็กจบม.ปลาย ซานาวี
คือเด็กโตแล้ว
อืม
สิบแปด
นะ
และหลักสูตรหกเดือน
อืม
ครับ
เฮ้ยมันมีอะไรที่แปลกกว่าที่เราเคยได้ยินได้เห็นไงเอางั้นส่งลูกไป
อืม
แล้วก็เมื่อก่อนก็เป็นหลานแต่ตอนนี้เป็นลูกเขย ซอลาฮุดดีนน่ะ ท่องจบที่เมืองไทยแล้ว
ครับ
แต่ไปอยู่ที่มอริเตเนียต้องไปโดนเปลี่ยนหนังสือ
อืม
เคยท่องเล่มปากีแต่ต้องไปเปลี่ยนเล่มอุสมานี
อ๋อ อุสมานี
อืม
ซอลาฮุดดีนบอกเป็นอะไรที่ท่องยากที่สุด
ก็ อืม
เพราะต้อง delete ของเก่าแล้วเอาของใหม่ใส่
ครับ
อันนี้ยากอีกระบบหนึ่ง
อืม
อืมอืม
เสร็จแล้วก็เอาซอลาฮุดดีนไปเรียนกับลูกด้วยที่อินโดนีเซีย
ครับ
ซอลาฮุดดีนบอกจะสอบเอาอิยาซาเนี่ย ซูเราะห์ฟาติฮะห์อย่างเดียวเรียนเกือบเดือน
โอ้โห
อ้าปากไม่ถูกตัวซอสตัวซีนเราบอกว่า
อืม
นั่นคืออิยาซาไม่ใช่ง่าย
ครับ
อ่ะเราก็ส่งตอนหลังเป็นลูกเขยก็บอกอ่ะเรามีลูกเขยเป็นกุรอานแล้ว ลูกเราก็โอเคงั้น ต่อไปเราบอกว่าเรื่องของสิ่งที่ จะลำบากที่สุดของการที่จะเปิดโรงเรียนฮาฟิซเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ระบบ
ครับ
ครู
อืม
อ่าอันนี้พอพอพอจะจับทางเลยเนี่ย
นี่ใช่
ครับ
ใช่ใช่
ว่าเป็นครูนะสำคัญมาก
เป็นครู
สำคัญที่สุดคือหนึ่งครูถ้ายังยังยึดแบบ รูปลักษณ์เดิมรูปแบบเดิม มันก็จะไปแบบเดิม แต่ถ้าเราไปดูแล้วไปหาประสบการณ์แล้วเอาทักษะที่เขามีการพัฒนา
อืม
มาเติมเต็ม เด็กเราก็จะไม่ไม่ใช่แบบเดิม
ครับ
จากที่บอกว่าเขารับเด็กสิบสองเรารับเด็กสิบแปด
อืม
จากที่เขาบอกท่องสามปีจบเราบอกปีเดียวจบ มันก็ต่างกับเขาทุกทุกอย่างโดยสิ้นเชิงคำถามก็ย้อนกลับมาว่า แล้วผอ.แล้วนายก
ครับ
เป็นฮาฟิซหรือไง
อืม
เราบอกเราไม่ได้เป็น
เก่งมาจากไหน <laughs> ครับ
เราบอกเราไม่ได้เป็นเรายอมรับเราไม่ได้เป็นแต่ที่ผมบอกว่าเรียนเชิญอาจารย์เรืองฤทธิ์เป็นผอ.เนี่ย
ครับ ครับ
เราบอกว่าเด็กเราต้องมีระเบียบ
อืม
ฉะนั้นอาจารย์เขาอยู่กับเรื่องของการบริหารโรงเรียนมาแล้ว
ครับ
เขาจะรู้วิธีการว่าระเบียบกับการจัดให้เด็กอยู่ในระเบียบวินัยเนี่ยอันนี้เขา
อืม ครับ
ส่วนของผมผมบอกว่าผมมีทักษะแต่ผมบอกผมเป็นคนให้
อืม
แล้วก็ครูที่อยู่ประจำก็เอาไปเติมเต็ม แล้วเราก็จะมีครูที่จะประเมินประเมิน
อืม
ครับ
ฉะนั้นครูคนเดียวที่อยู่ประจำไม่ได้ประเมิน แต่เราจะเชิญอาจารย์ที่เคยไปท่องกุรอานแบบสองเดือนจบยี่สิบยุทธ
อืม
มาเป็นคนประเมิน
ใครเนี่ยอาจารย์ใคร
อืม
อาจารย์ชุกรดานิสมัน
อ๋อมาชาอัลลอฮ์
อืม มาชาอัลลอฮ์คนใกล้
อันนี้ก็คือทีมงานเราคุยกันแล้วว่าก็คือกรรมการสมาคมเรานี่แหละ
ครับ
อาจารย์ฮัสซันเราเป็นคนสอน
ครับ
อาจารย์ชุกรเป็นคนประเมิน
อืม
อืม
ผมจะมาเป็นคนคอยให้ข้อมูลในเรื่องของ ชีวิตประจำวันการใช้ชีวิตอยู่เล่าเรื่องประสบการณ์ให้เขาฟัง
ครับ
แล้วมันก็จะไปด้วยกันดังนั้นถึงบอกว่าคนสำคัญโรงเรียนฮาฟิซเนี่ยหนึ่งครู แล้วก็ถ้าครูไม่ใช่คนที่อยู่กับเราเนี่ยบางทีสอนสอนเขาไม่ชอบไม่พอใจ เขาลาออกเด็กจะสะดุด
อืม
นะฮะ ท่านผู้ชมพอจับทางได้นะฮะได้ฟังอาจารย์อับดุลฮามิดเนี่ยได้ได้ ประมวลให้ฟังว่าผมก็ มองไปที่ระบบนะการบริหารจัดการแต่ปรากฏว่าระบบก็เป็นส่วนหนึ่งแต่หัวใจหลักๆก็คือครู
อืม
ครับ
ผู้ให้ที่ใกล้ชิดกับเด็กเพราะฉะนั้นครูคือต้นแบบจริงๆนะครับ แหม เวลาเนี่ย น้อยมากนะสำหรับรายการนี้ยาตีมคัดสรรเนี่ย ต้องขอบคุณนะ เรียนให้ผู้ชมได้เราจะมีอีกตอนหนึ่งนะเพื่อให้ได้ ประมวลภาพของสมาคมฟิกรุอานพูดถึงอดีตตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มเปิดเดี๋ยวทิ้งท้ายตรงนี้ที่คำถามสักคำถามหนึ่งโรงเรียน บ้านรักกุรอานเปิดแล้วหรือยังแล้วจะรักเด็กเท่าไหร่กี่คนอย่างไรแล้วก็วิธีการต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในโรงเรียนบ้านรักกุรอานนี้เนี่ย ทำอย่างไรครับอาจารย์
เอาสั้นๆก่อนก็คือว่า
ครับ
เราจะเปิดปฐมนิเทศผู้ปกครองกับเด็กวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
ครับ
แต่ตอนนี้เริ่มรับเด็กวันเนี้ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีเด็กมาอยู่แล้ว ห้า คน
อืม
ครับ
แล้วเราก็จะรับประมาณต่อครูหนึ่งคนเนี่ยไม่น่าจะเกิน สิบห้า คน
ครับ
เพราะว่าหลักสูตรเรา หนึ่ง ปี สามสิบยุส
อืม ฮะ
นะครับ ก็การรับเด็กก็จะมี สิบแปด ตามที่เราวางเกณฑ์ไว้ สิบห้า อยากจะมาขอสอบ
ครับ
สิบสอง จบป หก อยากจะมาเรียนเลย เราก็สอบ
อืม ครับ
ฉะนั้นก่อนจะเข้ามาคือมาสมัครแล้วเราไม่ได้รับเลย
อืม
ขอคุยกับเด็ก ขอสอบเด็ก ขอถามเด็กก่อน นะครับก็อันนี้คือเรื่องของการเรียน
ครับอืม ผมพอจับประเด็นได้ว่า ทางอินโดนีเซียเนี่ยหกเดือนจบเล่มเนี่ยนะฮะท่องจำได้ทั้งเล่มเนี่ย ด้วยกับ เด็กที่มีวุฒิภาวะแล้วอายุสิบแปด
อายุสิบแปด
อืม
แล้วนะครับจบป หก แล้วเนี่ยนั่นก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เขาสามารถ จัดการบริหารจัดการตัวเองได้แล้วก็แนวความคิดความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
มันสามารถที่นำไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไรก็ตามเราคงไม่ได้ตัดเลยว่า เด็กจบม สามเนี่ยคง ไม่รับเลยแต่ว่าขึ้นอยู่กับพื้นฐานของเขานะครับ วันนี้ดีใจฮะที่ได้มีโอกาสมาร่วมพูดคุยกับท่านนายกสมาคมฮาฟิซกุรอานดรอับดุลฮามิดดาราฉายพร้อมทั้ง ท่านอุปนายกและผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านรักกุรอาน อาจารย์เรืองฤทธิ์เกตเลขา อินชาอัลลอฮ์เราจะมีตอนต่อไปนะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ติดตามว่า สมาคมฮาฟิซกุรอานประเทศไทยที่จะเป็นสื่อกลางประสานระหว่างสถาบันการศึกษาต่างๆหรือ สมาคมชมรมต่างๆเนี่ยโรงเรียนต่างๆให้ ได้รับการทดสอบเข้ามาสู่กระบวนการแล้วก็นำไปสู่การทดสอบอย่างนานาชาติเนี่ยเราจะมีวิธีการทำอย่างไรวันนี้ยาตีมคัดสรร ขอบคุณท่านผู้ชมรายการนะครับที่ได้ติดตามรายการนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่กับสมาคมฮาฟิศกุรอานในตอนต่อไปครับวันนี้ผมอับดุลชิสวันดีอาจารย์อับดุลฮามิดดาราฉายอาจารย์ฤทธิ์เกตเลขาต้องลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Oh, alright. Oh.